โค้ชแนะนำตัวนะครับ
ผมชื่อนรินทร์ศักดิ์ โนรินทร์นะครับ เป็นผู้ช่วยโค้ชของทีมบางกอก FC ทีมดีครับ
วันนี้ 3-0 เนาะ
ครับผม
พอใจไหมครับกับลูกเกมวันนี้
ก็เรื่องผลการแข่งขันเป็นเรื่องหนึ่งอะครับ แต่หัวใจของวัตถุประสงค์ที่ของทีมนี้จริงๆ คือต้องการพัฒนาเด็กชุดนี้ขึ้น เพื่อก้าวขึ้นไปสู่ First Team ครับ หรือเป็นนักฟุตบอลอาชีพครับ ก็เรื่องผลการแข่งขันมันเป็นเรื่องหนึ่งนะครับ แต่เรื่องถามว่าพอใจไหม มันยังมีอีกหลายสิ่งที่จะต้องปรับปรุงครับ ในเรื่องของเกม ในเรื่องของเทคนิคการเล่น ในเรื่องของจังหวะครองบอล จังหวะพาสบอล จังหวะจบสกอร์ ถามว่าพอใจไหม ก็คงยังมีข้อปรับปรุงอีกเยอะ ยังไม่น่าพอใจเท่าไหร่ครับ
หลายๆทีมอาจจะยังไม่ทราบว่าบางกอก FC ทีมเด็กมาส่งแข่ง
ครับ
BPL
ครับผม
ตรงนี้คือเป้าหมายยังไงของสโมสรใหญ่ครับ
เป้าหมายของสโมสรใหญ่เราต้องการพัฒนาบุคลากรครับ เพื่อขึ้นไปสู่ทีม First Team ให้เขาก้าวขึ้นไปเป็นนักฟุตบอลอาชีพที่ดีในอนาคต เป็นนักฟุตบอลที่พร้อมสำหรับการเล่นบอลอาชีพ มีความมืออาชีพ มีความเข้าใจเกม มีความเข้าใจแท็กติกต่างๆ และที่สำคัญก็คือให้เขามีสปิริตของความเป็นนักกีฬาด้วยครับ นั่นคือวัตถุประสงค์ในการสร้างทีมนี้ขึ้นมา
เด็กๆส่วนใหญ่จากไหนครับตัวโอ้ตัวใหญ่มากเลย
เด็กๆส่วนใหญ่เป็นเด็กมัธยมกับเด็กมหาลัยช่วงต้นนะจะอายุระหว่าง 19 ถึง 22 ปีครับผม
คัดมา
เป็นเด็กที่เขาเข้ามาสมัครเพื่อจะขอพัฒนาตัวเองครับ
อืม ครับขอบคุณมากครับ